อ๋อมีหลายส
มันเหมือนสีรถีตำรวจอ่ะ
<laughs> มันเหมือนสีรถตำรวจ ทุกคนปั่นช้าๆหน่อยปั่นช้าๆหน่อยปั่นช้าๆหน่อย แย้มซิงมาก มีอะไรเหรอเบรกค่ะเบรกเบรกใช้มือสิใช้มือสิอยาวเท้าสิ
YimYam TV สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาซื้อจักรยานใหม่
อ๋อ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาซื้อจักรยานใหม่จักรยานที่บ้านเล็กไปแล้วนะคะ แล้วก็ของหนูแย้มพังหลายรอบแล้ว ก็เลยจะต้องมาซื้อใหม่ค่ะ นี่ร้านอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย อันนี้คือตรงแยกแถวๆสันทรายนะคะร้านจักรยานคือตรงนี้เลยนี่ไง เชอรี่ไบค์นะคะ มีจักรยานเยอะแยะมากมายเลย แม่ปุ๋ยดูให้ไซส์20นะหนูยิ้มหนูแย้ม นี่อันนี้เป็นทรงผู้หญิงค่ะสองสีนี้
ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะคุณป้าบอกว่าต้องเป็นไซส์นี้แล้วของยิ้มแย้มอ่ะ อันนี้เป็นทรงผู้หญิงนะ นี่นะนี่นะ สามารถเอาเบาะลงได้ แล้วก็เป็นทรง
ครับงั้นเดี๋ยวขอดูได้ไหมครับ
ผู้ชาย
ถอยนะลูก
ทรงผู้ชายทรงนี้ สองทางนี้ อันนี้ก็จะแบบเร็วๆหน่อยชอบแบบเร็วๆแรงๆก็ ทรงนี้เห็นไหมคะ
แต่นี่เป็นเหมือนจักรยานแบบ จักรยานแม่บ้านอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ดูซิ่งซิ่งอ่ะ
จริงๆป๊าป๊าต้องไปทรงตรงนู้น มีทรงตรงนู้น
เอาเป็นทรงซิ่งซิ่งดีกว่า
ยิ้มแย้มชอบแบบไหน
เดี๋ยวให้ลองไม่เสียหายไม่เสียหาย
อันนี้สวยนะปุ๋ยชอบอันนี้
โอ้ยอันนี้แม่ปุ๋ยทรงแม่บ้าน
แต่มันจะไม่ แต่มันจะแบบไม่ค่อยเร็วนะเนี่ยแบบว่าแบบจะนั่นเนี่ย
เอาลองขึ้นดูสิขึ้นไปแล้ว
แย้มเป็นไง ได้แล้วพ่อบอม ได้แล้วไม่ใหญ่เกินหรอกให้หนูยิ้มลองนะคะ
เนี่ยเล็กไปแล้ว
จักรยานประมาณเนี้ย อ่ะกับไอ้ตัวนี้
เล็กไปแล้วค่ะคุณพ่อ
อ๋อเล็กแล้วเหรอ
เอาเล็กไปแล้วเหรอคะ
ขามันสูงอย่างนี้แล้วเนี่ย
อ๋อ
ไหน อันอย่างนี้เหรอมันใหญ่ไปเปล่า
ไม่ป้าขามันต้องขย่ง
ไม่เป็นถึงอันนี้
เดี๋ยว
รุ่นนี้เลยเหรอคะ
เดี๋ยวให้ลองดู
โอ้ยแย้มได้รุ่นนี้เลยพ่อบอม เฮ้ยต้องรุ่นนี้
แต่ขามันจะนี่หน่อยนิดนึงนะ
นี่เป็นไซส์ 24 ใช่ไหมคะ
อยากได้ที่เอาไว้ใส่น้ำด้วยอะอยากได้อัน
ใส่น้ำได้ค่ะใส่กระติกน้ำได้
เราเอากระติกน้ำอ่ะมาซื้ออุปกรณ์เสริมได้ ป๊าป๊า
เบรกก็มี
ใช่มันต้องไซส์นี้แล้วพ่อบอมจริงๆไซส์นี้แล้ว
อันนี้ขาลงเลยอันนี้ลงได้อีกเหรอ
อุ้ยเท่มากยิ้มอันนี้ไม่ปุ๋ยได้
เดี๋ยวขอดูอีกรุ่นหนึ่ง
ยิ้มแย้มอันนี้ไม่นั่นหรอ
นี่มาดูอีกรุ่นหนึ่งนี่ใจแอน
ใจเหรอ
เยี่ยมลองดูดิ
ดูดี เสื้อดูดี
หุยเท่มาก
เท่ราคาสูง
โอ้โห ดู เฮ้ยฟ้าแต่มันเท่มากเลยเนาะโหข้ามไซส์ไปไซส์ขนาดนี้แล้วเหรอ ตอนแรกเมื่อกี้แม่ปุ๋ยมองคันข้างหลังไว้นะว่าเอ้ยยิ้มแย้มน่ะน่าจะไซส์ประมาณนี้
อันไหนย้ำลองฉีดเลย เกียร์เยอะแยะมากเลย
อันนี้ไม่ได้แล้วค่ะเล็กแล้ว น้องขี่ได้ทั้งคู่เลย
เบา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 
ได้ไหม
เออเนี้ยต้องประมาณนี้แล้วล่ะ เอ้ยยันเราบังไข่เราบังก่อนโอเคใครชอบสีไหน
โอ้ราคาพุ่งๆเลยนะ2,000ลดได้ไหมครับ
อันนี้โลค่ะ
ได้เท่าไหร่
5,500ได้4,900อะค่ะ
มีตอนนี้คือไซส์เดียวกันคือจะมีสีดำกับสีน้ำเงินใช่ไหมคะ
สีน้ำเงิน
หนูยิ้มสีดำไหม
อ๋อ เอาเนี่ย
สีดำก็สวยนะสีดำอ่ะ
อ่ะเลือกค่ะ ใช่สีดำนะเท่หนูยิ้มสีดำไหม
เอาสติ๊กเกอร์มาติดสวยมาก
สีดำไหม
สติ๊กเกอร์ฟรุ้งฟริ้ง
ให้ลูกอยากได้เสียเงินเหมือนกันเดี๋ยวต้องรอคุณยายสั่งให้ก่อนนะคะ
ใช่
เอาสีดำก็ได้
ถ้าสมมุติเราเอาสีดำอ่ะวันนี้ได้เลยไปปั่นเลยเดี๋ยวขึ้นรถถึงบ้านปั่นเลย
สีดำนี่แหละเอาสีดำนี่แหละขี้เกียจรอ
โอเค อ่ะเขาขี้เกียจรอค่ะ
2,000 เท่าไหร่ครับผม2,000
เอา
โทษนะจ้า นี่ค่ะ
เรามาดูไฟนะคะตอนนี้อุ้ยมันเป็นแบบนี้เหรอไฟิ
ยิ้มแย้มไม่ได้เป ดอะปกติ
ไม่เผื่อตอนเย็นเอาสักหนึ่งอันไว้ข้างหน้ารถ
เนี่ยเอาเนี้ยเวลาขับรถ
ใช่
ดึกๆ
ตอนกลางคืนเผื่อพาจีจี้เลมอนไปเดินเล่นแล้วมันค่ำมืดแล้วอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นสีเหมือนธงชาตินะคะคุณป้าก็บอก
โอ้มันจะรุดเนี่ย อ๋อ โอ้
กดค่ะกดก่อนเลยค่ะ
อู้
โอ้โห
อ๋อมีหลายส
มันเหมือนสีรถีตำรวจอะ
ว้าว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 
<laughs> มันเหมือนสีรถตำรวจ
ไม่เอาไม่เอาแสบตา
ไม่เอาแสบตาเหมือนสีสรุปแล้วสีแดงเนาะโอเคนะ
เอาสีแดงที่ไฟนั่นแหละ
ตรงนี้นะคะร้านนี้เขาก็จะมีแบบมีของเยอะแยะเลยแม่ปุ๋ยเคยเอาจักรยานที่บ้านที่ไม่ได้ซื้อจากร้านนี้นะคะมาซ่อมที่เนี่ยคือเขาแบบว่าซ่อมแบบดีมากเลยนะคะตรงเนี้ย เอาจักรยานยิ้มแย้มมาซ่อมตรงที่ร้านนี้ตลอดเลยเราใส่ที่ปั่นแล้วนะคะเมื่อกี้ไม่มีที่ใช้เท้าปั่นนะคะ เอ้ยยิ้มหนูยิ้ม เจ๋งอ่ะ เท่มากเมื่อกี้นะคะมีการแบบขยับที่นั่งนะคะเพราะด้วยความที่แบบความสูงเขาจะแบบแต่ละคนก็สูงไม่เหมือนกันเนาะ
ลองปั่นดิจากตรงนู้นอ่ะถอยหลังไป
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ใส่ชาติของไปนะเจ้า
โอเค ยิ้มมาเลย
แล้วหนีก็นี่หนีก็นี่
แม่ให้ดูนะคะ
อุ้ยอุ้ย โอ้โห
โอ้เบรกแรงเลยเบรกจืดเลย ใช่ไหม
หนูแย้มบ้างพร้อมนะหนูแย้มเอาดีๆนะอย่าชนตู้นะอย่าชนตู้คุณน้าเขานะ ไปแล้วไปแล้วไหวไหม พุ่งไปก่อน ว้าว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 
ตู้เดี๋ยวรถแพงเลยครับเนี้ย ทำตู้
โอเค โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปปั่นที่บ้านกันค่ะ มาแล้วนะคะถึงบ้านแล้วนะคะพ่อบอมเอาจักรยานลงให้แล้วค่ะ ทุกคนอยากจะบอกว่าเกือบเอาจักรยานกลับ มาบ้านไม่ได้นะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมขึ้นรถไม่ได้เพราะจักรยานมันคันใหญ่มากแล้วรถเรามันมีแค่นี้นิดเดียวเองนะคะใส่ข้างหลังรถ นี่สวยๆค่ะทุกคน หนูยิ้มหนูแย้มเลือกทรงนี้นะคะเพราะด้วยความแบบขับรถทะมัดทะแมงนะคะอ๋อยมีเสียงใคร ใครส่งเสียงอยากออกมาใช่ไหม โอ้ยน่าจงจานอ้าวหนูยิ้มหนูแย้มขึ้นแล้วนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มเพื่อความปลอดภัยนะคะแนะนำให้ปั่นจักรยานในซอยก่อนเพื่อทำความคุ้นเคยกับจักรยานกันก่อนนะคะโอ้ยแม่ปุ๋ยจะวิ่งเนี่ยทุกคนถ้าสมมติว่ากล้องมันสั่นต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าแม่ปุ๋ยวิ่งอยู่ นี่ ทุกคนปั่นช้าๆหน่อยปั่นช้าๆหน่อยปั่นช้าๆหน่อย เดี๋ยวเลี้ยวมาเลยนะโค้งมาเลยนะ โค้งมาเลยนะ นี่ โอ้โห
อันนี้คือปรับอะไร
อ๋อเบรกก่อนเบรกก่อนพ่อบอมบอกว่ารถยิ้มแย้มมีเกียร์ด้วยนะนี่ไง เกียร์หนึ่งเกียร์ห้าเกียร์แปดอย่างนี้เหรอ เนี่ยมีเกียร์ด้วยนะคะ จากสีแดงเนี่ยค่ะ
แล้วมันจะปรับย้อนกลับยังไง
หนูยิ้มหนูแย้มลองดูว่าแต่ละเกียร์มันมีความหนืดแตกต่างกันนะ
ลอง5 เกียร์ดู
ไปละ ไปแล้ว
เกียร์แปดนี่ปั่นง่ายที่สุด
เหรอถ้าเกียร์หนึ่งล่ะเกียร์ห้าล่ะมันฝึกมันจะหนืดปั่นยากหรือเปล่าอะไรนะ
เรากดตรงนี้แล้วพอเราปั่นครั้งแรกมันกึกกึก
อ๋อ อาจจะเป็นว่าเกียร์มันลงล็อกหรือเปล่า <laughs> เกียร์หนึ่งเหมือนไม่ได้ปั่นเลยยิ้มแย้มบอก แย้มบอกว่าเกียร์หนึ่งเหมือนไม่ได้ปั่นเลยแสดงว่าเกียร์หนึ่งอะ ปั่นง่ายแน่เลยใช่ไหมคะแล้วมันจะย้อนกลับมาเกียร์แปดได้ไง โอ้แบบนี้ ปรับตรงไหนอะขอดูหน่อยค่ะ บีบตรงนี้เหรอคะเกียร์หนึ่งลื่นมากดูสิดูเท้ายิ้มแย้มสิปั่นดิ้ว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 อย่างนี้เลย ปั่นฉิวมากเลย
หนึ่งมันเหมือนแบบเราปั่น
เบอร์หนึ่งเราปั่นเหมือนว่าปั่นเหมือนไม่ได้ปั่นนะคะทุกคนไปแล้วยังเร็ว ยังเร็ว ยังเร็วดูสิแข่งกัน โอ้โห เขาบอกว่าอย่ารีบกลับมาเลย กลับมาเลย มาใกล้ๆนี่ มาแล้วโอ้โหยังซิ่ง หนูแย้มซิ่งมาก แย้มซิ่งมากมีอะไรเหรอเบรกค่ะเบรกเบรกใช้มือสิใช้มือสิอย่าเอาเท้าสิ เบรกแล้วมีที่มือแล้วบีบลองเบรกดูค่ะลองเบรกดูปั่นปั่นนะลองเบรกดูเดี๋ยวนะแม่ปุ๋ยจะอยู่ตรงนี้นะแล้วยิ้มแย้มเบรกนะ เดี๋ยวให้ยิ้มแย้มลองเบรกดูนะมาเลย ยิ้มแย้มบอกว่าถ้าเบรกปุ๊บพุ่งเลย โอ้โห
อ๋อมันไม่หมุน
เอ้ยล้อไม่หมุนเลยดูแย้มนะดูแย้มนะสองมือสองมือหนูแย้มแบบสองมือ นี่ มันเป็นเบรกน้ำมันแม่ปุ๋ยคิดว่ามันน่าจะเบรกทำให้เราแบบเบรกง่ายไปแล้วโอ้ ตอนแรกนะคะคิดว่ามันคันใหญ่เกินไปสำหรับหนูยิ้มหนูแย้มนะคะปรากฏว่าลองเอาตัวเองอะไปเทียบดูอะคันที่แม่ปุ๋ยมองไว้อะเล็กไปเลย up size ขึ้นมาใหญ่ขึ้นกว่าเดิมที่มองไว้แม่ปุ๋ยเป็นไซส์20เนาะ สรุปแล้วเป็นไซส์24นะคะเนี่ยพร้อมจะออกซอยแล้วยัง พร้อมแล้วนะไปเดี๋ยวแม่ปุ๋ยไปเอาจักรยานแม่ปุ๋ยก่อนนะเดี๋ยวพาหนูยิ้มหนูแย้มขับไปออกนอกซอยกันนะคะพร้อมยังเด็กๆพร้อมยังไปเลยออกไปนอกซอยกันรถมา แย้มตามมานะไปกัน
กึ่งแปดกึ่งกึ่งเกียร์กึ่งแปดกึ่งห้านี่สบายมาก
เข้าออกทุกซอยเลยไหม
อ่าฮะ
<laughs> โอ้โห
แม่ปุ๋ยเกียร์เนี่ยยังชอบ
เกียร์อะไรเหรอคะ
มันเหมือนจักรยานปกติ
อ๋อ
เกียร์
ประมาณเกียร์7เหรอเกียร์6เกียร์7เหรอคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เรื่องเกียร์นะคะถ้าแม่ปุ๋ยพูดผิดอ่ะต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยค่ะก็คือพูดตามที่เห็นนะคะทุกคนโอ้ <laughs> เอ้ยผ่านหลังเต่าได้ไหมดูสิดูสิ โอ้โหอย่างชิว โอ้ย มาแล้วมาแล้ว มาเร็ว ต้องไปแล้วต้องไปใช่ไหมแย้มตามไม่ทันแย้มมาเร็ว
หนูแย้มมีความสุขมากกับการได้
จักรยานเพราะว่า
จักรยานใหม่ ทางไหนนะ
จักรยานคันเก่าหนูแย้มเสียไปนานแล้ว
ไม่มันทางตันนี่ก็
ทางตันมาเร็ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อันนี้ตรงนี้สวนสาธารณะค่ะ อะไรเหรอคะ
แวะ
ยิ้ม มาจอดที่สวนสาธารณะก่อน หุยจอดยังไงเนี่ยหุยเธอมีน้ำด้วยเหรออ่ะแวะดื่มน้ำก่อนแวะดื่มน้ำก่อน
เอ้ยไม่ได้ไปดูสักที
นี่ ให้ดูอะไรเหรอเก็บน้ำด้วยนะ นี่จักรยานหนูยิ้มหนูแย้มมีที่เก็บน้ำด้วยนะคะ
แต่ถ้าเป็นขวดน้ำของเขา ถ้าเป็นขวดน้ำของเขามันจะแน่น
เปิดน้ำด้วย อ๋อเราใช้ขวดน้ำของเราก็ได้ค่ะ
มีมะม่วงเน่ามาตกตรงนี้ด้วย
เยี่ยม นี่มีที่เก็บขวดน้ำเพราะว่าจักรยานคันเดิมไม่มีที่เก็บขวดน้ำนะคะเจ๊
ตอนที่จักรยานคันเดิมไม่มีอะไรนะไม่มีที่เก็บขวดน้ำซุกไว้ไหน
ไม่รู้เลยค่ะ
บีบไปซุกตรงนี้ บีบขวดน้ำให้มันเป็นแบนก่อนแบบต้องซุกเสียน้ำนะต้องบีบน้ำออก
<laughs> เจอมะม่วง เจอมะม่วงมันตก มาจากไหนไม่รู้
เน่า
มันเป็นมะม่วงเน่างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะขอตัวลาไปเล่นที่สนาม สวนสาธารณะกันก่อนนะคะสำหรับใครที่อยากได้จักรยานเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะก็ตามไปได้ที่ร้านที่แม่ปุ๋ยบอกในคลิปข้างต้นนะคะ บ๊ายบายค่ะ